ทุกคนทุกท่านสงสัยและสอบถามมาค่อนข้างเยอะพอสมควร ว่าในยุคปัจจุบันนี้มีการสร้าง ถ้ำพญานาคมีการสร้างองค์ปู่พญาพญานาคขึ้นเยอะเสียเหลือเกินไม่ว่าจะเป็นวัดวารามศูนย์ปฏิบัติธรรม หรือแม้กระทั่งสำนักสงฆ์หรือแม้กระทั่งสถานที่ส่วนตัวของแต่ละบุคคลเองก็ ล้วนแต่สร้างพญานาคองค์ปู่ต่างๆขึ้นมาตาม นิมิตที่เห็นบ้างตามความฝันที่เกิดขึ้นบ้างตามแรงศรัทธาที่มีกันอยู่บ้าง ทุกคนสงสัยว่าในยุคนี้ปัจจุบันเนี้ยตอนนี้ทำไม ถึงมีการสร้าง องค์ปู่พญานาคขึ้นเยอะเสียเหลือเกินเยอะจนชนิดว่า สร้างเยอะกว่า สร้างพระอีกหลายร้อยเท่าเลยทีเดียวนะฮะ สาเหตุที่พญานาคนั้นเกิดขึ้นมาเยอะแล้วก็ถูกสร้างขึ้นมาเยอะ มีเหตุปัจจัยเดียวฮะ ถ้าเราย้อนดูตามพุทธประวัติ ไม่ต้องพูดถึง คำทำนายของพุทธประวัติแต่ว่าให้ย้อนดูพุทธประวัติว่า เทพหรือสัตว์เดรัจฉานที่ขึ้นชื่อว่า พญานาคเนี่ย ได้อุทิศตนถวายพระสัมมาสัมพุทธเจ้าและถวายพระพุทธศาสนาเพื่อที่จะจรรโลงรักษาค้ำชูค้ำ ค้ำชูหนุนให้พระพุทธศาสนามีความเจริญงอกงามในไปในสถานที่ต่างๆเยอะมาก เพราะฉะนั้นฮะการ มันก็จะมีคำพูดอยู่หนึ่งคำพูดว่ากึ่งพุทธกาล หนึ่งหนึ่งพุทธกาลนี่คือ ห้าพัน ปีกึ่งพุทธกาลก็คือครึ่งหนึ่งของ ห้าพัน ก็คือ สองพันห้าร้อย จะเกิดกริยุคจะเกิดความอัปรีจะเกิดนู่นนี่นั่นต่างๆขึ้นมาทำให้ศาสนาเริ่มจะเสื่อมลงจะเสื่อมลงจะเสื่อมลงเพราะฉะนั้นในยุคนี้ก็เป็นยุคกึ่งพุทธกาล สองพันห้าร้อย กว่าอืม สองพันห้าร้อย กว่าปีก็ครึ่งหนึ่งของ ห้าพัน ปีแล้ว เพราะฉะนั้นศาสนาเริ่มเสื่อมลัทธิต่างๆเริ่มเข้ามาพระสงฆ์องค์เจ้าเริ่มจะสอนให้ ไปในทางที่ถูกบ้างผิดบ้างปะปนกันไปแต่ส่วนใหญ่ ก็ยังมีสอนถูกอยู่ฮะแต่ว่าสอนผิดแปลกแหวกแนวออกไปก็ยังมีอยู่ค่อนข้างเยอะพอสมควรทีเดียวเพราะฉะนั้นแล้ว อ่า สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ภาวนาตนจะค้ำชูอุ้มชูพระพุทธศาสนาหนุนนำพระพุทธศาสนาให้มีความเจริญสืบต่อๆกันไปจนถึงชั่วลูกชั่วหลานนู่นนี่นั่นต่างๆก็คือ พญานาคนี่เองครับพญามุจลินแล้วก็ บริวารพญานาคและพญานาคสายพันธุ์หรือพญานาค ต่างๆก็ได้ มีความปรารถนา มีความที่จะประสงค์ในการเข้ามาค้ำชูค้ำหนุนนำพระพุทธศาสนาให้เจริญรุ่งเรืองแล้วก็ให้ยังคงอยู่ในพระพุทธศาสนาต่อไป อ่า นี่คือเหตุผลหลักๆฮะ เพราะฉะนั้นแล้วบางทีบรรดาร่างทรงหรือผู้มีญาณต่างๆ เวลามีเกิดภาพนิมิตก็ดี เกิดสิ่งที่ โดนจิตโดนใจก็ดี แม้กระทั่งในความฝันก็ดี ให้ว่าเออคนนี้ต้องสร้างองค์พญานาคสถานที่ตรงนั้นต้องสร้างสถานที่ตรงนี้ต้องสร้างปู่พญานาคต่างๆนานาอะไรเหล่านี้ เพราะฉะนั้นนี่ไม่ใช่เหตุความบังเอิญ นี่ไม่ใช่เหตุแค่อยากจะสร้าง เพราะว่าฉันศรัทธา แต่องค์ปู่องค์พ่อพญานาค ไม่ว่าจะเป็นนาคีนาคาอะไรก็ตามแต่ ท่านก็มานิมิตให้ผู้ที่มีญาณให้ผู้ที่สามารถ สื่อสารให้ผู้ที่สามารถ ที่มีจิตญาณสัมผัสตรงกัน ให้ได้รับรู้ว่าต้องสร้างพญานาคตรงนี้ต้องสร้างพญานาคตรงนั้นเพื่อที่จะ ขึ้นมาหนุนนำค้ำชูพระพุทธศาสนาต่อไป และเราสังเกตดูง่ายๆฮะ การสร้างพญานาคกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย จะสร้างในที่วัดทั้งนั้น จะสร้างในในที่พระพุทธศาสนาแทบจะทั้งนั้น เพราะว่าพญานาคเนี่ย เป็นสัตว์ชนิดเดียวที่ เลื่อมใสในพระพุทธศาสนาและอยากจะ หนุนพระพุทธศาสนา ให้เจริญรุ่งเรืองต่อไป เพราะฉะนั้นถึงแม้พญานาคจะเป็นสัตว์เดรัจฉานก็จริง แต่เป็นสัตว์เดรัจฉานที่มีจิตใจสะอาดที่มีจิตใจดี ก็เป็นเรื่องปกติ ที่อาจมีพญานาคดี แล้วก็อาจจะมีพญานาคที่ยังหลงผิดอยู่บ้าง นั่นก็เป็นเรื่องปกติเหมือนคนเรา มีคนดีและคนไม่ดีอยู่ในสังคมเป็นเรื่องธรรมชาติ ไม่ใช่เรื่องเสียหาย ไม่ใช่เรื่องที่คอขาดบาดตาย ไขข้อสงสัยกันได้แล้วใช่ไหมครับ ว่าสาเหตุที่พญานาคนั้นถูกสร้างขึ้นตามวัดวารามศูนย์ปฏิบัติธรรมศูนย์ปฏิบัติธรรมหรือสำนักสงฆ์หรือสถานที่ต่างๆ ในที่ส่วนบุคคลก็ดี ความหมายก็คือหมายความว่า ในกึ่งพุทธกาลเนี่ย พระศาสนาเราจะเกิดกาลียุคปั่นป่วนในพระพุทธศาสนาแม้กระทั่งพระสงฆ์เองก็เริ่มมีอาเพศมี จิตวิปริตที่เปลี่ยนไปนู่นเอานู่นนี่นั่นทำให้ผิดศีลปาราชิกนู่นนี่นั่นต่างๆนานาสารพัด ยุคนี้จึงเป็นยุคของ องค์ปู่องค์พ่อองค์แม่พญานาคที่จะมาเสริมหนุนนำให้พระพุทธศาสนาค้ำชูพระพุทธศาสนาให้ยังคงอยู่จนถึง ห้าพัน ปีต่อไปครับผมอาจารย์คิงวัชรการชัดเจนล้านเปอร์เซ็นต์ต้องอาจารย์คิงเท่านั้นฮะ